ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้รัฐมนตรีช่วยพูดถึงการจัดงานของ Centralworld สักนิดหนึ่งที่ถือเป็นการยกระดับ Festive Destination ของประเทศไทยอะ
ครับก่อนอื่นเลยต้องในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ ก็กราบขอบคุณ เซ็นทรัลพัฒนานะครับ ที่จัดการเคาน์ดาวน์มาอย่างต่อเนื่อง 20 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ เราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าก็เป็น จุดหนึ่งที่เราสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ เป็นอย่างดีทุกๆปีนะครับ เราจะไม่สามารถมีงานใหญ่ๆอย่างนี้ได้เลย ถ้าไม่ได้รับการร่วมมือจาก กลุ่มเซ็นทรัลพัฒนา แล้วก็ภาคเอกชน ภาครัฐนะครับ ทางสถานีตำรวจทุกๆ สถานีที่มาคอยอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวครับ
ในส่วนของสถาปนีเองล่ะคะมองว่าการจัดงานของเซ็นทรัลในครั้งนี้มันจะช่วยผลักดันในเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการท่องเที่ยวของประเทศไทยยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คใจกลางกรุงเทพซึ่งก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนก็อยากที่จะมา ดังนั้นเนี่ยในการจุดประกายในเรื่องของเขาดาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์การ จัดงานเทศกาลเขาดาวที่ใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งก็จะส่งอันนี้ผลเอ้ยส่งอันนี้ส่งไปถึงปีหน้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นปีตามนโยบายรัฐบาลก็คือปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year ปีหน้าก็ถือว่าจะเป็น New High ในทุกๆตลาดที่จะกลับมาอย่างประเทศไทยค่ะ
ในส่วนของทางเซ็นทรัลเองล่ะคะกิจกรรมวันนี้ความพิเศษจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วปีนี้ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีกับท่านผู้ว่าอย่างที่ท่านรัฐมนตรีกับท่านผู้ว่าเรียนนะครับเราก็จัดมาปีนี้เป็นปีที่ 24 นะฮะก็ถือเป็นแลนด์มาร์คเขาดาวน์อันหนึ่งของประเทศนะฮะจริงๆแล้วปีนี้ก็เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งนะฮะเราทำกับ Art Toy เป็นครั้งแรกในโลกนะครับแล้วก็มีศิลปินไทยใหม่ๆมากมายเลยนะฮะก็ถือเป็น stepping stone ของศิลปินด้วยนะครับนอกจากจริงๆนอกจาก Centralworld แล้วเนี่ยเราทำ 17 ที่ร่วมกับทางภาครัฐ แล้วก็ทางการท่องเที่ยวด้วยนะฮะก็กระตุ้นเศรษฐกิจทั่วประเทศนะครับก็เป็นสิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยากจะทำต่อไปครับ
ในอีกหนึ่งไฮไลท์ล่ะคะว่า Centralworld แน่นอนแหละทุกครั้งมีการเขาดาวน์พลุอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องมีความพิเศษกว่าทุกปี
เชิญดร
เลย
<laughs> เชิญเชิญเชิญดร
ครับครับ คือปีนี้เนี่ยเราพยายามที่จะผลักดันศิลปินคนไทยรุ่นใหม่ๆออกมานะฮะก็จะมีศิลปินรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกงานเขาดาวครั้งแรกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของ Art Toy เนี่ยเราเอา Art Toy เข้ามาเป็นดิจิทัลนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือว่าที่ Centralworld เนี่ยเวที สถานที่นะฮะจุคนได้มากกว่า 250,000 คนเยอะที่สุดในประเทศไทยนะฮะความปลอดภัยทั้งทางตำรวจนะฮะทาง ทั้งการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยดูแลอย่างเต็มที่นะฮะก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ แล้วก็ ช่วงวันเที่ยงคืนที่จะมี global sensation นะฮะหรือมีทีเด็ดลองดูนะฮะว่าเราจะเอาใครมานะครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้ท่านรัฐมนตรีอวยพรคนไทยหน่อยค่ะปีใหม่
ครับก็ในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็ในนามของรัฐบาลไทยครับ ก็กราบสวัสดีปีใหม่ 2568 กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ปัง ปีที่เฮง ขอให้ทำมาค้าขึ้น แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยครับ สวัสดีปีใหม่ 2568 ครับ
Two, one. Happy New Year 2025.